ลูกค้าเดือดแช่อ่างน้ำพูลวิลล่ากลับเจอคนส่องเข้ามาถ่ายรูป จากกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ได้ออกมารีวิวบรรยากาศของโรงแรมสุด hot แห่งหนึ่ง ซึ่งที่แห่งนี้มีทั้งดาราและคนดังมากมายเข้าไปรีวิวกันจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งห้องพักและอื่นๆอีกมากมาย ไม่มีเรื่องที่ทำให้ต้องผิดหวัง แต่ยกเว้นในเรื่องความเป็นส่วนตัว ที่ทำเอาผิดหวังเป็นอย่างมาก เมื่อพูลวิลล่าแห่งนี้ได้มีอ่างแช่ตัวที่ติดกับกำแพง แต่มีกระจกส่องให้เห็นถึงด้านนอก เพื่อให้เห็นวิวอันสวยงาม แต่ด้วยความที่ห้องที่เขาพักนั้น จะต่ำกว่าพื้นด้านนอกทำให้คนภายนอกสามารถยืนใกล้กำแพงเพื่อส่องเข้ามาในห้องพักได้ อีกทั้งใกล้กับห้องพักที่เป็นตึกสองชั้น ทำให้คนบนชั้นสองสามารถมองทะลุเข้ามาได้เช่นเดียวกัน โดยเจ้าของโพสต์นั้นยังได้บอกอีกด้วยว่า ตนนั้นอยู่ในสภาพเปลือยอยู่ แต่กลับพบว่ามีพนักงานและเพื่อนบ้านส่องเข้ามาในห้องพักของเขา มีคนนั่งอยู่บนชั้นสองได้แอบใช้มือถือถ่ายเข้ามาอีกด้วย หนุ่มคนนี้จึงแจ้งเรื่องไปยังทางโรงแรม แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการ์ดเพื่อแสดงความเสียใจ พร้อมกับเบียร์ยี่ห้อดังสี่ขวดและน้ำมะพร้าวสองลูก เพื่อเป็นการแทนคำขอโทษต่อความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ซึ่งอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ทำเอาผู้คนมากมายแห่แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก บางรายก็บอกว่าไปแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน แต่บางรายก็ได้ตักเตือนว่าควรระมัดระวังตัวเองกันด้วย ไม่ว่าจะสถานที่ไหนๆ ต้อง save ตัวเองเพื่อความปลอดภัยให้ดีที่สุด